เจอกันอีกแล้วเพื่อนๆกับ RIFAIE Exclusive นะครับ วันนี้ก็มีน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งมานำเสนอกับ ทุกท่านนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่รีวิวเกี่ยวกับน้ำหอมนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะรีวิวน้ำหอมอาหรับนะครับ จะนำเข้าน้ำหอมอาหรับมาแล้วก็รีวิว นะครับ วันนี้อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่เข้ามานะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดในคลิปครั้งถัดไปนะครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ ถ้าเป็นไปได้ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ มามาต่อกันเลยนะครับ ก็มาดูนะครับ กลิ่นที่เห็นตอนนี้นะครับ ก็คือ Pandora Scents นะครับ Pandora Scents นะครับ เป็นกลิ่น ตัวนี้นะครับ Tobacco Rock ตามชื่อเลยนะครับ กลิ่นของมันก็คือเป็นกลิ่นแนวยาสูบนั่นเองนะครับ อ่า นะครับ Pandora นะครับ ก็ขวดของมันการดีไซน์ขวดจะ กระทัดรัดนะครับ พอประมาณพอดีนะครับ นะครับ พอประมาณพอดี แล้วก็จะเป็นรูป นะครับ Pandora เนี่ยเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเสือ Pandora นะครับ ไม่รู้เสือสิงโต Pandora เนี่ยน่าจะเป็นเอ่อนะครับ ดูดูก็เป็น เสือนะ เสือนะ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เรามาดูในรูปของขวดของมันก่อนนะครับ ขวดของมันนะครับ ก็กระทัดรัดขวดดีไซน์มาแนวเรียบๆนะครับ แนวแบบ เซนส์แบบ แบบ ดูแบบเรียบง่ายนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ของเขาก็จะมีสัญลักษณ์ Pandora Scent นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เขียนว่า Paris Corner นะครับ Paris Corner Pandora Scent อ่านะครับตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์ธรรมดานะครับ สติกเกอร์ธรรมดานะครับ ในสติกเกอร์ของมัน ตัวนี้จะเป็น Eau de Parfum นะครับ นะครับ สามจุดสี่ ออนซ์นะครับ ก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับ ขวดของมันนะครับ จะเป็นขวดสีแดงนะครับ ขวดสีแดง สติกเกอร์สีดำนะครับ ฝาของมันก็ นะครับ ก็จะมี จะเห็นตรงนี้นะครับ เป็นช่องนิดนึงนะครับ นะครับ ก็ไม่มีสัญลักษณ์ มีเลขแปดข้างใน มองไม่เห็นนะ ไม่เป็นไร นะครับ ก็ฝาของมันจะเป็นฝาเคลือบสีสีทองนะครับ ก็ นะครับ นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เรา ก็ดีไซน์ก็ การดีไซน์ก็โอเคนะครับ เหมาะมากนะครับกระทัดรัดนะครับ Pandora Scent นะครับ ชื่อก็บอกแล้วนะครับ Tobacco Rock ตัวนี้ Tobacco Rock เนี่ย อ่า โดยภาพรวมของมันนะครับ ในของ Pandora ที่สร้างที่เขาเอ่อ รังสรรค์กลิ่นนี้มานั่นก็คือเป็นแนวแบบ กลิ่นแบบ ยาสูบเลยนะครับ เป็นกลิ่นแนวเครื่องเทศ นะครับ แนวธูปนะครับ อบเชย แนวสมุนไพร แนว อัมพันนะครับ มีอัมพันเข้ามา เป็น เป็นแนวที่ดูแบบลึกลับนะครับ แล้วก็แฝงด้วยกลิ่นหอมหวานของวานิลา นะครับ นี่นะครับ Tobacco Rock นะครับ เรา เดี๋ยว เดี๋ยวลองมาดูกลิ่นของมันนะ จะเป็นแบบไหนนะครับ กลิ่นของมันนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะสเปรย์นิดนึงนะครับ แบบ นะครับ จะสเปรย์สัก สักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะสเปรย์นะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมรอสักพักนะ เดี๋ยวผมอธิบายกลิ่นนะ แป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมานะครับ โอเคครับ หลังผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับกลิ่น อ่าออกจะเป็นแนวอัมพันมากกว่านะครับกลิ่นเอ่อ amber เป็นกลิ่นอบเชยนะครับ ลูกจันเทศนะครับ อืม เป็นกลิ่น patchouli แบบ กลางๆนะครับ ยาสูบเนี่ยจะ ก็เบาๆนะครับ ไม่ไม่หนักนะครับ ชื่อแต่ชื่อยาสูบจริงแต่ว่า อืม มีกลิ่นอ่า อ่าดอก saffron saffron นะครับ อืม แล้วก็ เอ่อ อารมณ์แบบ amber อารมณ์แบบ amber amber แบบว่า อืม นะครับ ก็ถือว่า จากฉีดไปเมื่อกี้นะครับ ก็ มัน ให้ความรู้สึกว่าเป็น ตัวนี้จะเป็นแนวแบบเขา ในโน้ตเขียนเป็นยูนิเซ็กนะ แต่ผมให้น้ำหนัก ในทางผู้ชายมากกว่านะ ให้ทางทางผู้ชายนะ จะเป็นกลิ่น แนวธูปนะครับ แนวธูปแนว ยาสูบเบาๆนะ ไม่ไม่หนักยาสูบนะ อืม นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์นะ ถ้าใครกำลังตามหากลิ่นประมาณแบบ แนว ยาสูบวานิลานะครับ ยาสูบนะครับ ก็โอเคนะครับ ผมว่าได้อยู่นะครับ ผมส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำนะครับ ตัวนี้แนะนำสำหรับผู้ชายนะครับ ถ้าเป็นคนไทยผมแนะนำสำหรับผู้ชาย ก็ความ ความหวานเนี่ยก็ไม่หนักนะ วานิลาก็เบาๆนะครับ อ่า เอ่อ ตัวนี้นะ มาดู character คนที่ใส่ แบบนี้นะครับ character นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับมันจะคล้ายๆกับ Mancera Red Tobacco แต่ว่าพอผ่านไปสักพักเนี่ยมันกลิ่น กลิ่นก็คล้ายๆนะแต่มันก็ไม่เหมือนสักทีเดียวนะครับอ่าเมนเมน Mancera Red Tobacco นะลองไปหาดูนะครับกลิ่นจะคล้ายๆนะครับ แต่ ความทนนะเมื่อกี้ความทนนะถือว่าทนมากนะครับความทน มากนะนะครับความทน ก็ character นี้นะครับก็จะเป็นผู้ชายแบบใส่ชุด ชุดอ่าเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ อ่าแนวนั่ง บิ๊กไบค์หรือว่าแนวแบบ นั่งรถ ฮาร์เลย์นะครับ แบบแนวแบบ อ่าขี่ม้าอะไรประมาณนั้นหรือว่าแนวอีกแนวนึงก็คือแนวแบบ แนวแบบว่าไป backpacker แนวแบบเอ่อแนวแบบว่านั่งนั่งร้านกาแฟนะครับ อ่าใจกินนี้ได้นะครับแล้วก็นั่งร้านกาแฟจิบกาแฟนะครับ อืมเหมาะมากเลยนะครับ ก็ ถ้าเป็นชุดก็ ใส่ชุดแบบไป ไปไปปาร์ตี้นะครับไปสังสรรค์กับเพื่อนไปพบปะเพื่อนแบบแบบไม่เป็นทางการนะไปนะครับ ถ้าจะ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ อืมก็ก็ประมาณนั้นนะครับตัวนี้ประมาณนั้นนะครับเอ่อ แต่พูดถึงก็มีความเซ็กซี่อยู่ ปลายๆนะเซ็กซี่ก็เป็นแนวแบบว่าผู้ชายที่ดูแบบ อ่ามีความขรึมเคร่งขรึมผู้ชายที่ดูแบบ อ่าแข็งแกร่งอะไรประมาณนั้นเลยนะครับกลิ่นนี้ นะครับ ก็แนะนำสำหรับผู้ชายที่ มีอายุหน่อยนะครับประมาณสัก สามสิบอัพนะตัวนี้สามสิบอัพนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เราได้รีวิวไปพอสมควรนะครับสำหรับใครที่อยากจะได้น้ำหอมนะครับ Tobacco Rock ของ Pandora Scent นะครับผมก็แนะนำนะครับแนะนำนะครับ ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่ ติดทนนะครับตัวนี้ทนนะครับยังติดมือผมเลย ทนติดทนมากนะครับแล้วก็เป็นกลิ่นที่ ผมว่านะ ถ้ามีโอกาสนะครับถ้ามีโอกาสนะ ก็ถือว่าเป็นกลิ่นหนึ่งที่ควรจะเก็บไว้นะครับ ส่วนคะแนนนะครับคะแนนที่ผมว่านะครับภาพรวมนะครับก็ผมให้ เก้าจุดเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับ เก้าจุดเจ็ด นะครับถือว่า ถือว่าเป็นน้ำหอมอีกกลิ่นหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำของ Scent Pandora Pandora Scent นะครับ Tobacco Rock นะครับ เป็นผู้ชายนะ ผู้ชายนะ ผู้ชายเสื้อหนังเกงยีน อ่าแบบ แบบลุยๆนะครับนะครับ ยังไงครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์ฝากฝากแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์นะครับหรืออาจจะการอธิบายกลิ่นอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับ ก็ ก็เข้ามาร่วมประสบการณ์นะครับ แชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ หรือแนะนำนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปไหนมาแนะนำนะครับ คุณลูกค้า ทุกท่านนะครับผู้ ผู้ชมทุกท่านนะครับ ของ RIFAIE Exclusive นะครับ ในคลิปถัดไปนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวผมอาจจะมีลิงก์นะครับ เผื่อเลือกชมสินค้านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่าลืมอคอมเมนต์ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ